กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะวันนี้มาเจอกับบรรยากาศแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาสาหร่ายมาพันกับอ่าโคเรียดองเนาะพ่อแม่พี่น้องดองเองเนาะดองก็โชยุเนาะพ่อแม่พี่น้องดองประมาณเอ่อ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็กินได้แล้วพ่อแม่พี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาห้า น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาห้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคนๆเนาะ ลุยกันเลยดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง ถึงว่า บ่ได้กินเมินพ่อแม่พี่น้องโอ้ เมินนานได้กินเตี้ยพ่อแม่พี่น้องของแพง อืม สาระแหน่พ่อแม่พี่น้องพักเนาะสลัดคอดเนาะ นี่สาหร่าย แล้วก็ผัก อันนี้ ต้อมจำจื่อบ่ค่อยได้พ่อแม่พี่น้อง มันเหมือนผักกาดหอมน่ะแต่มันกรอบ อืม บะแลงมานกเอี้ยงนักขนาดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อืม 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 ตัดต้องเลยป้อแม่พี่น้องมันขนาด อืม ต้มหั่นหั่นตีนใหญ่เลยอะป้อแม่พี่น้อง อืม เมื่อนานได้กินเตียลำแต่ลำว่าพ่อแม่พี่น้อง อืม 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 บรรยากาศบัดแลงไปมา ยับบึงเหรียญซอย ต้นมะม่วงด้านข้างเนี่ย ต้องจะ รบกวนพ่อแม่พี่น้องหลายครั้งละจะถ่ายให้พอนะว่ามันเป็นมะม่วงเอ่อมะม่วงอะหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีตั้งสามต้น บ่ฮู้ว่ามันเป็นมะม่วงอะหยังแล้วก็ เอ่อแล้วก็รสชาติเป็นจั่งใดเนาะ จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอ่อเป็นบางท่านมีความรู้เกี่ยวกับต้นมะม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เกรงใจ บ่ได้มาเหมือนนะวันนี้เขาว่าจะเอาสักกำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวจะถ่ายให้พอถ้าเกิดว่าถ้าแพมีความมีความรู้ก็ บอกต้อมจิมเนอร์เนาะว่ามันเป็นมะม่วงอะหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวต้อมจะถ่ายตอนถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง รูปลักษณะใบมัน ถ้าจะเป็นมะม่วงหวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม ลำขนาดป้อแม่พี่น้องอืม บ่ได้กิ๋นเหมือน อืม สุดยอดป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า กุ้งก็ตั๋วใหญ่แต๊ใหญ่ว่า ถ้าจ๋ำบ่ผิดนี่ถ้าจะโลประมาณ ไซส์นี่โลสามร้อยซาวเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ อุ้ย เอามาดองกับโซยุนะ ลำแต๊ลำว่าป้อแม่ปี้น้อง แต่จะแนะนำเนาะป้อแม่ปี้น้อง อืม ซีฟู้ดเนี่ย เป๋นซีฟู้ดบ่ดายจะดีกว่าเนาะป้อแม่ปี้น้อง ตี้มีรสชาติเผ็ดส้มหวานเนาะป้อแม่ปี้น้อง เก็มน้อยๆ แต่เป๋นซีฟู้ดป๋าฮ้าเนี่ย มัน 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 มันมีความเผ็ดเค็มหวาน แล้วก็จะมีความนัวของป๋าฮ้ามาตวยเนาะ จะมีความเก็มโดดมาหน้อยเนาะป้อแม่ปี้น้อง ซึ่ง อ่า ดองเกาหลีเนี่ย โซยุเนี่ยมันก็มีออกเค็มๆอยู่แล้วเนาะป้อแม่ปี้น้อง ซึ่งมันก็บ่โอเคเต้าใด แต่มันก็ลำเนาะ โดยตี้ โดยตี้ ตี้ ตี้ ตี้ต้อมบ่ได้กิ๋นมาเมินเนาะ เหมาะลำ แต่ถ้าหื้อแนะนำเนาะป้อแม่ปี้น้อง เก็มกับเก็มอันเนี้ย อันนี้มันก็เก็มเนาะโซยุ แล้วก็ซีฟู้ดป๋าฮ้าก็มีความเก็มโดดเนาะ มันถ้าแพ้คนตี้บ่ชอบเก็มนี่บ่ บ่ บ่แนะนำเนาะป้อแม่ปี้น้อง แต่ต้อมวันนี้ อืม ขยากตวยเนาะป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้กิ๋นเมินนึกว่า โอ้ เหมาะแต๊เหมาะว่าเนาะ ก็โอเคครับเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ต้อมจะผ่อต้นมะม่วงเนาะ เอ่อ ขอสมาเด้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง รบกวนจิบเน้อเนาะ ถ้าแพ้พอฮู้เกี่ยวกับมะม่วงเนาะ บอกต้อมจิบเน้อว่ามันเป๋นพันธุ์อะหยังนะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวต้อมจะถ่ายหื้อผ่อเนาะ ต๋อนท้ายคลิปเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนกับต้นมะม่วงสามต้นเนี่ยเนาะป้อแม่ปี้น้อง ว่ามันเป๋นพันธุ์อะหยังนะครับ ขอบคุณทุกคนตี้หื้อเกียรติรับชมติดต๋ามต้อมซ่ามาตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆเน้อเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็พยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะป้อแม่ปี้น้อง มีอะหยังก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเน้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง หื้อแก้ไขปรับปรุงอะหยังก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ